คุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับ Daily Video กับการตามติดชีวิตเด็กมาอยู่บ้านฮะวันนี้วันที่ 2ฮะดูฮะ
มันเชิดสิงโตก่อน
วันนี้เชิดสิงโตเลยนะฮะสงสัย
เอาเร็ว
น้องเขาชอบ เฮ้ยนั่นของพี่ครับ
เอาเชิดต่อเร็ว
ต่อครับต่อ
มาตุ้งแช่เร็ว มาตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ให้พี่เพชรดูพี่เพชรเขาจะถ่ายรูป เห็นเปล่านู่นพี่เพชรบอกให้ตุ้งแช่ดิ
คลิป
อ่ะตุ้งแช่ก่อนเร็ว
เชิญมังกรครับต้องแชร์ฮะ
ตุ้งแช่อ่ะตุ้งแช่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 หันหน้าไปทางพี่เพชรดิตุ้งแช่อ่ะตุ้งแช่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 เอ้าตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้ง เอาขึ้นมาเร็วอ่ะตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ผมว่าคงพอแค่นี้สำหรับวันนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปสั้นๆครับไม่ต้องเอายาวมากเท่าไหร่หรอกนะฮะ เอาแค่สั้นๆนะฮะวันนี้ครับ พบกันวันต่อไปครับ